สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ ลิต้าจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศช่วง10 โมงนะคะ 10 โมงกว่าๆนะคะ เพื่อนๆฝนตกมาแล้วประมาณ 4-5 วันติดๆกันนะคะเสื้อผ้าวันนี้เพิ่งมีแดดรำไรนะคะ พอได้เอาผ้าออกมาผึ่งแดดนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ เพื่อนๆนี้ก็มีเมฆมาอีกแล้วนะคะ ทั้งวันเลยค่ะครึ้มมาทั้งวันเสื้อผ้าตากไม่แห้งมาแล้ว3 วันแล้วนะคะ เนี่ยลิต้าพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศช่วงหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เดินดูรอบๆบ้านนะคะ ว่าลิต้าปลูกอะไรมั่งนะคะ นี้ก็คือน้อยหน่านะคะ เพื่อนๆน้อยหน่าที่ลิต้าปลูก เมื่อ ปลายเดือน ที่แล้วนะคะ ก็คือช่วงปีที่แล้วนี้ก็ประมาณเดือน ธันวานะคะ เพื่อนๆนี่ก็ได้กินลูกแล้วนะคะ เพื่อนที่เป็นน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าที่ลิต้าซื้อมา ต้นเล็กมากแล้วก็เป็นเดี่ยวๆไม่มีแตกกอแตกหน่อแตกกิ่งอะไรเลยนะคะ แต่พอดีมาปลูกแล้วลิต้าก็เลยคิดว่ามันไม่แตกกิ่ง ก็เลยเอา มีดมาตัดยอดออกซะเลยนะคะ พอตัดยอดออกแล้วรู้สึกว่าแตกกิ่งขึ้นมาตกมาปีนี้สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนท่วมหัวแล้วนะคะ เนี่ยบางยังไม่ถึงปีเลยนะคะ แต่ก็ งามขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ก็ปลูกพริกขี้หนูพอปลูก ได้เยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่ากินพริกกินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยสนใจจะดูแลเท่าไหร่ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วสุขภาพก็โอเคอยู่ก็ ปลูกพริกปลูกมะเขือเทศนะคะ ปลูกผักต่างๆตาม ล้อมบ้านของลิต้านี้พอได้เก็บกินเก็บขายซื้อหัวอาหาร ซื้อปลาทูให้น้องแมวน้องหมาอยู่นะคะเพื่อน นะแต่ปีนี้ไม่สนใจเอา พริกเท่าไหร่นะคะ ก็มีเล็กๆน้อยๆพอเก็บไว้ให้แฟนกินนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งทำเหมือนกันนะคะ เอามานั้นต้นไม่สวยไม่งาม แต่ตอนนี้แตกยอดแตกกิ่งออก งามมากเลยนะคะเพื่อนรู้สึกจะเป็นน้อยหน่านี่จะเป็น2 3 4ต้นนะคะเพื่อนๆ4ต้นนะคะ นี่ก็เป็น ฝรั่งนะคะฝรั่งนี้ก็ อร่อยอยู่นะคะแต่ก็มีเม็ดนะคะคือลิต้าไม่ได้เรียกพันธุ์มาจาก พันธุ์ไม้มาปลูกนะคะคือเอาเม็ดมันมาจากสวนข้างบ้านนี้นะคะที่ปลูกเอาไว้แต่ก็พอกินได้อร่อยอยู่นะคะอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะคะซึ่ง ยังไม่ถึงปีก็ ออกลูกแล้วนะคะเป็นผลให้เรากินแล้วนะคะสามีเอาเก็บไปกินแล้ว2 ลูก3 ลูกแล้วนะคะก็มีปลูก หว่าน มะละกอนะคะสงสัยมะละกอต้นนี้จะเป็นมะละกอผู้นะคะเพราะว่าออกมาเป็นมะละกอสายแล้วนะคะเพื่อนๆคงต้องได้ตัดทิ้งนะคะดูสินะ คงไม่เป็นลูกแน่นอนนะคะคงเป็นมะละกอผู้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก็จะต้องตัดทิ้งแล้วล่ะค่ะเพราะมันเกะกะไอ้ นี่นะคะอุ้ยมดกัดโอ้ <laughs> มดเนี่ยค่ะมดอยู่ต้นฝรั่งเนี่ยอู้ โอ้โห มดค่ะมดโทษทีค่ะ เดินเข้าไปดู มะละกอค่ะมดอยู่ที่เนี่ย มียอดฝรั่งเนี่ยนะคะเพื่อนๆกัดนะคะโอ้โหคันมากเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆกำลังเหลืองนะคะ แฟนเก็บไปกินแล้ว 2-3 ลูกแล้วนะคะเดี๋ยวมะละกอต้นนี้ต้องตัดทิ้งแล้วล่ะค่ะเพราะมันเกะกะมันหงำต้นฝรั่งเรานะคะไม่ต้องปลูกแล้วนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นต้นมะละกอสาย เป็นมะละกอผู้นะคะก็ไม่เป็นลูกให้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งของน้อยหน่านะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็รู้สึกว่า โตช้ากว่าเขาอยู่นะคะเพราะว่าเขาต้นเล็กเล็กที่เอามาปลูกนะคะแต่ก็ยังดีนะคะเนี่ยที่ ต้นสวยงามแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลองกองนะคะลองกองนี้รู้สึกว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเขาไม่ได้ดูแลยอดยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนเนี่ยนะแต่ก็โอเคนะคะเท่ากับหน้า เพียงกันกับหน้าอกเราแล้วนะคะก็ถือว่า เดี๋ยวเขาก็ถอดยอดเพราะลิต้าเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะเห็นฝนตกก็เลยใส่นะคะก็มีผสมผสานกันนะคะเพื่อนนี้ต้นนี้ ต้นสูงต้นใหญ่มากเลยนะคะนี่ก็คือได้กิน หมากกินลูกแล้วนะคะน้อยหนาต้นนี้ได้กิน2 ลูกนะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะดกมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นฝรั่งเหมือนเดิมนะคะก็ติดลูกอีกแล้วล่ะค่ะเนี่ย แต่ถ้าไม่ได้ห่อนะคะ ปล่อยไป กินได้กินยังไงก็อย่างนั้นแหละเพราะว่าสุขภาพร่างกายคนก็ไม่สู้ดีนะคะเดี๋ยวดีแล้วร้ายนะคะก็มีฝรั่งอยู่ 3-4 ต้น น้อยหนา4 ต้นนะคะนี่ก็ จะเป็น ผักขี้เหล็กนะคะ โอ้มาทางนี้นะคะเพื่อนๆนี้ก็จะเป็นทุเรียนปลูกมาแล้วตั้ง เข้าปีที่2แล้วนะคะยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะเลี้ยงยากดูแลยากมากเลยนะคะสำหรับทุเรียน แล้วก็นี่ จะเป็นลำไยนะคะ1ต้นโอเคนะคะลิต้าก็แต่งกิ่งเข้าไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นต้นตะกบค่ะโอ้โห สวยมากแตกพุ่มมากลิต้าก็เลยว่า ลำไยเราอยู่ใต้พุ่มของต้นตะกบนี้มัน จะไม่เจริญเติบโตนะคะลิต้าก็เลยต้องตัดเกียนต้นตะกบนี้ออกที่ปลูกต้นตะกบเอาไว้ก็คือกันลมนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นเงาะค่ะเงาะนี่ก็ปลูกนานแล้วโดยที่เราเอาต้นเขามาปลูกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ พอดีมาปลูกอยู่ใต้ต้นตะกบเขาไม่ค่อยเจริญเติบโตต้าก็ต้องตัดกิ่งต้นตะกบออกนะคะ ตอนนี้ก็แตกกิ่งออกแล้วค่ะแต่ก็ถือว่า รักษายากอยู่เหมือนกันนะคะเงาะเนี่ยนะเงาะ อันนี้ก็จะเป็นมะยมปลูกมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะก็อยู่ใต้ต้นตะกบ ไม่ไปไหนมาไหนเลยเกียนทิ้งซะเลยข้างๆนะคะ ก็เหลือไว้แต่ยอดนะนิดหน่อยพอบังลมนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะพอตัดกิ่งต้นตะกบออกรู้สึกว่าเขาเจริญเติบโตได้ ดีมากเลยนะคะ มาดูทางนี้นะคะ มีต้นไม้ผสมผสานกันแต่ว่าที่บ้านของเรามันก็แค่ประมาณ100 เมตรนะคะ100 ตารางเมตรนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นต้นมะขามเทศหรือต้นมะขามแปรนะคะ ก็คงจะได้กินลูกกินผลอยู่นะคะอย่างละต้นสองต้นสะสมปะปนกันไปนะคะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินนะคะปลูกไว้กินให้ลูกให้หลานกินนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ ต้นอะโวคาโดค่ะเอามาปลูก ซึ่งเขากำลังเป็นพันก้าอยู่เล็กนิดเดียวนะคะนี่ก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นนะคะรู้สึกว่ายอดเนี่ย จะติดเชื้อเพี้ยอะไรสักอย่างแล้วแหละนะคะต้องได้เอายามาฉีดพ่นแล้วแหละนะคะก็ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวัน 2-3 วันที่แล้วพร้อมๆกันนะคะ เฮ้ย มาเห็นต้นทุเรียนแล้วก็น้อยใจแล้วก็ อ่อนเพลียเกินนะคะเนี่ยเห็นไหมคะจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะคะเดี๋ยวก็ขึ้นใบขึ้นยอดเดี๋ยวก็แห้งเหี่ยวลงนะคะรู้สึกว่ารักษายากเพียรยากมากนี่เข้า2 ปีแล้วนะคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มี ความรู้เกี่ยวกับต้นทุเรียนช่วยแนะนำด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ทุเรียนเราเจริญเติบโต รู้สึกว่าปลูกมาได้แล้ว2 ปีแล้วไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆดอกไม้ ผสมผสานกันเพียบเด็กๆทำอะไรกันเหรอลูกเซฮัลโหลหน่อยสิ ฮัลโหลแล้วหนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ ทำอะไรเหรอ ฮะทำอะไรนอนเหรอ โอเคโอเคไม่กวนแล้วแหละไม่กวนแล้วแหละนะน้องสามรู้สึกเศร้านะคะเพราะโดนดุเอาเมื่อเช้านี้ร้องเงาเงาไม่รู้ขออะไร เราก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่กับ การทำความสะอาดบ้านนะคะเขาก็คงจะหิวโดนดุไปก็รู้สึกน้อยใจนะคะ นอนขดจ้องอยู่เนี่ยนะ มาดูฝั่งนี้มั่งอันนี้ก็คือบ้านของ น้องเหมียวนะคะ นี่ก็คือบ้านของน้องเหมียวนะคะที่เราเลี้ยงน้องเหมียวเยอะๆน้องแมวเยอะเราก็มีกระต๊อบน้อยเอามาทำแบบนี้ให้เขาอยู่เป็นบ้านของเขาต่างหากนะคะดูนะคะเยอะแยะเลยค่ะกินอิ่มแล้วแต่กระจุยกระจายกันไปทั่วแล้วก็ <laughs> เหยียบ นะคะเนี่ย นี่ก็คือน้องสองนะคะก็เป็นลูก ได้ลูกแล้วนะคะเด็กๆเล่นกันในบ้านเขาเนี่ยค่ะปิดประตูไว้กลัว น้องหมาเข้าไปกินข้าวเขานะคะดูนะโอ้โหทำอะไรอ่ะลูกฮะ โอ้ตัวแค่นี้ก็จับนกได้แล้วเหรอดูนะคะจับนกได้แล้วเอาไปเล่นข้างในแล้วค่ะเห็นไหมนะ ให้ อย่ากินนะห้ามกินนะ เอาออกมาเล่นข้างนอกก็เร็ว ไหนดูหน่อยสิมาให้ยายดูหน่อย จับนกได้ค่ะเพื่อนๆนู่นเห็นไหมคะนู่น เล่นนกค่ะเล่นนก จับนกได้ค่ะ อย่าเล่นอย่าเล่นเฉยๆนะห้ามกินนะดูสิ เดี๋ยว <laughs> ขโมยซะเลยหนูนะคะเพื่อนๆนะไปจับนกมาได้นะคะเอา หลงแล้วหลงแล้วไม่คิดว่า ไม่เอานะน้องสองไม่เอา มานี่เลยไม่เอานะคะไม่ให้กินนะ <coughs> วิธีจับ อาหารที่นกที่แมวเขาจับมาได้นะคะเพื่อนๆถ้าเขาจับอะไรมาได้ก็ตามนะคะเขาจะกินแล้วเราจะไปดึงออกระวังเขาจะกัดมือเอานะคะแล้วอีกอย่างวิธีที่จะเอา นกออกจากปากแมวได้ก็คือเราต้องจับแมวไว้แล้วก็เป่าที่หูเขานะคะเป่าที่หูเขาจะรีบวางทันทีนะคะกับ เนี่ยอาหารเขาที่เขาจะกินก็คือเขาจับนกมาได้เราไม่ให้เขากินนะคะจะจับนกจับ หนูอะไรก็ช่างนะคะเพื่อนนะเราไม่ให้เขากินนะคะ เราไม่อยากให้เขากินของดิบๆนะคะ เราก็ แต่ถ้าเราจะไปดึงออกเลยเขาจะไม่ให้เราดึงออกนะคะเขาจะไม่วางนะคะเพื่อนๆเขาก็จะกัดมือเราด้วยนะคะเราต้องจับ ตรงที่คอเขาแล้วก็เป่าที่หูเขานะคะแล้วเขาก็จะปล่อยวางออกจากปากเขาทันทีเหมือนกับลิต้าทำเมื่อกี้นี้นะคะอ่ะตอนนี้เราก็ จะเอาทิ้งแล้วค่ะ เฟี้ยงไปไกลๆนู่นนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆหลังบ้านลิต้าก็มี หลายอย่างนะคะมี นู่นลิ้นฟ้าลิ้นไม้หรือเพกาข้างบนนี่มีติดอยู่ลูกเดียวนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะก็กำลังจะออกดอกอีกนะคะแล้วก็ กล้วยก็กำลังจะ โตนะคะก็มีรังนกอีกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะทำไมนกเขาชอบมาอยู่ตามเครือกล้วยก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆดูนะคะช่วงหน้าฝนดูนะคะสวนตามสวน ผลไม้ก็รู้สึกรก มีแต่หญ้าขึ้นเพียบเลยนะคะทำไม่ไหวหรอกนะคะเพื่อนแล้วก็นู่น นะคะทุ่งนานะคะก็อยู่ไกลนู่นนะคะช่วงก็น้ำท่วมนะคะเพื่อนๆข้างหลังบ้านก็กลายเป็นป่ารกขึ้นเยอะมากแล้วด้วยนะคะเพื่อนช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะคะอะไรก็เอาหญ้าเอาอะไรไม่ทันแล้วนะคะ เอาได้เฉพาะอยู่ตามหลังบ้านเรานี่แหละนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเพื่อน แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะดูเด็กๆนะคะแต่ยั่วเยี่ยมหมดเลย นี่ก็จะเป็น มะนาวนะคะ ผักเม็ก ชะอมมะละกอนะคะก็พอมีกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้ขายก็พอได้เก็บกินนะคะสำหรับปากเดียวของแฟนนะคะแต่ส่วนลิต้าได้กินไม่ได้นะคะของพวกนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีมะม่วง แล้วก็ผัก ใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะคะผักแมงลัก นะผักเยอะแยะนะคะผสมผสานกันนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหลังบ้านก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นตามหลังบ้านเนี่ยค่ะยั่วเยี้ยยั่วเยี้ย นะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ก็จะเป็น อีกต้นหนึ่งของเงาะนะคะใส่ปุ๋ยเข้าไปถอดยอดแล้วนะคะเพื่อนๆแต่เราซื้อมารู้สึกว่ามันต้นเล็กมากนะคะเพื่อนไม่ยอมแตกกิ่งแตกก็พอดีถ้ามาตัดออกนะคะพอตัดออกแล้วเขาก็เลยแตกกิ่งออกข้างอย่างนี้นะคะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะคะต่อไปเนาะ ดูค่ะเด็กๆ อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับหมากับแมวค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับลิต้ากับเด็กๆด้วยนะคะไม่รู้จะไปไหนถ่ายอะไรที่ไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องรอแฟนกลับมาจากทำงานนะคะ นี่ก็อยู่กับเด็กๆไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับลิต้ากับเด็กๆด้วยน้องเหมียวน้อง แมวน้องหมาค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะแยะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีค่ะ